อุทยานแห่งชาติหาดวนกรซ้อมแผนเผชิญเหตุทางทะเลค่ะ เมื่อวันที่ 7 กรกฎาคม 2566 นางสาวเนตรนภางามเนตร หัวหน้าอุทยานแห่งชาติหาดวนกร ตำบลห้วยยาง อำเภอทับสแก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการฉุกเฉินเบื้องต้น ที่ปฏิบัติงานด้านกู้ชีพกู้ภัย และดูแลความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว จากกิจกรรมฝึกทบทวนการปฏิบัติการทางการแพทย์ขั้นพื้นฐาน และซ้อมแผนเผชิญเหตุครั้งที่ 2 ปี 2566 ระหว่างวันที่ 5 ถึงวันที่ 6 กรกฎาคม 2566 ณ อุทยานแห่งชาติหาดวนกร โดยมีนายเกรียงศักดิ์ทิติกุล นักปฏิบัติการฉุกเฉินการแพทย์โรงพยาบาลกุยบุรี และทีมวิทยากรจากมูลนิธิหลวงพ่อในกุฏวัดกุยบุรีฝ่ายกู้ภัย เป็นผู้ควบคุมการฝึกซ้อม ทั้งนี้ได้มีการฝึกซ้อมอย่างเข้มข้น ทั้งการกู้ชีพกู้ภัยทางบกและภาคพื้นทะเล มีการจำลองสถานการณ์จริงและใช้สถานที่จริง เคสช่วยเหลือผู้ป่วยฉุกเฉินจากบริเวณเกาะจาน ซึ่งอยู่ห่างจากฝั่งชายหาดวนกรราว 9 กิโลเมตร ในการช่วยเหลือเคลื่อนย้ายผู้ป่วยจากน้ำขึ้นสู่เรือ และจากเรือไปยังรถกู้ชีพ เพื่อนำส่งต่อโรงพยาบาลโดยเร็วที่สุด ระหว่างการช่วยเหลือได้มีการฝึกวัดค่าสัญญาณชีพและค่าเลือดต่างๆของผู้ป่วย เช่นระดับน้ำตาลในเลือด ระดับออกซิเจนในเลือด ค่าความดันเลือด อัตราการเต้นของหัวใจ เพื่อหาความผิดปกติต่างๆในการนำรายงานไปยังศูนย์ประสานงานได้ประเมินสถานการณ์ ให้คำแนะนำการช่วยเหลือเบื้องต้น และส่งทีมสนับสนุนเข้าช่วยเหลือ โดยการฝึกซ้อมดังกล่าวเป็นไปได้ด้วยความเรียบร้อยรวดเร็ว เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการฉุกเฉินเบื้องต้น มีความมุ่งมั่นตั้งใจและผ่านการฝึกซ้อมไปได้ด้วยดีตามเกณฑ์ที่วิทยากรกำหนด และจะได้จัดทำแผนเผชิญเหตุเพื่อเตรียมความพร้อมรองรับสถานการณ์ตามข้อสั่งการอย่างต่อเนื่อง และจะรายงานผลการดำเนินงานตามขั้นตอนต่อไป